พร้อมพงษ์จวกกับสิทธิ์สุทธิชัยด้อยค่ารัฐบาลหลงอำนาจขอหยุดชี้นำสังคมถึงเวลาปองดองถึงเวลาปองดองก็คือต้องจับมือใช่ไหมฮะต้องเขาเรียกว่าปล่อยให้รัฐบาลจะทำความเสียหายกับประเทศยังไงก็ได้ใช่ไหมก็ต้องปองดองไหมก็ต้องสนับสนุนใช่ไหม จะรัฐบาลจะนำประเทศสู่หายนะยังไงก็ต้องสนับสนุนใช่ไหม ประเทศจะจะรัฐบาลจะทำอะไรนะครับจะถลุงงบประมาณยังไงก็ต้องสนับสนุนใช่ไหมอันนี้คือการปองดองใช่หรือเปล่านะครับเพราะถ้าแบบนี้คือการปองดองก็ขอขอไม่ขอไม่ปองดองด้วยครับเพราะวันนี้สิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยทำกำลังจะทำให้ประเทศสู่ภาวะวิกฤตกำลังจะทำให้ประเทศนะครับลงเหวเพราะอะไรครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครจะเชื่อครับพรรคที่โกหกประชาชนพรรคที่ไม่ทำทำคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนพรรคที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนพรรคที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนพรรคที่ทรยศประชาชนนะครับพรรคที่หักหลังประชาชนนะแบบนี้แหละครับ อันนี้เขาเรียกว่าด้อยค่าใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่พวกคุณทำเองหรือเปล่าครับตอนที่คุณหาเสียงคุณพูดเอาไว้ยังไงครับแล้วตอนนี้ตอนที่คุณทำคุณพูดยังไงครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการด้อยค่านะครับแต่เป็นการที่เอาความจริงมาพูดกัน พร้อมพงษ์จบกับสุทธิชัยเนี่ยด้อยค่ารัฐบาลหลงอำนาจขอหยุดชี้นำสังคมถึงเวลาปองดองเด็ดพี่จบกับสิทธิชัยถามเอาส่วนไหนคิดด้อยค่ารัฐบาลหลงอำนาจขอหยุดชี้นำสังคมถึงเวลาต้องปองดองเหตุบ้านเมืองบอบช้ำมามากแล้วบ้านเมืองบอบช้ำมามากแล้วใช่ครับนะครับบ้านเมืองบอบช้ำมามากแล้วเนี่ยไม่เถียงเลยแต่การที่วันนี้นะครับ ปองดองโดยการที่ไปเชื่อครับพรรคที่โกหกประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนผมเชื่อไม่ได้หรอกครับผมคงปองดองกับพรรคการเมืองแบบนี้ไม่ได้เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตสสบัญชีรายชื่อและอดีตโฆษกของพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงนายสิทธิ์สุทธิชัยหยุ่นสื่อสารมวลชนอาวุโสโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่ายามใดที่รัฐบาลอ้างว่ารักประชาชนมากกว่าผู้ที่เห็นต่างนั่นก็คืออาการหลงอำนาจนะครับเข้าครอบงำว่าเป็นการพยายามที่ชี้นำสังคมและอาจจะทำให้ประชาชนไม่สบายใจในสิ่งที่แปลกใจคือการ หากยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีครอบครองอำนาจจากการทำรัฐประหารแล้วนายสิทธิชัยสุทธิชัยเนี่ยออกมาสื่อสารแบบนี้อาจจะมีคนเห็นด้วยแต่ก็ไม่ปรากฏว่านายสุทธิชัยไม่ออกมาติงหรือชี้นำเช่นนี้บ้างก็อย่างที่บอกครับถ้าวันนี้ผมก็บอกเลยว่าคนที่เห็นต่าง กับรัฐบาลคนที่เห็นต่างกับพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นอะไรครับเป็นด้อมส้มเป็นสลิม แบบนี้แหละครับ คนที่เห็นต่างกับพรรคเพื่อไทยคนที่ออกมาคัดค้านนโยบายของพรรคเพื่อไทยกลายเป็นด้อมส้มนะครับกลายเป็นสลิม อันนี้แหละครับ ที่คุณจะมาบอกว่าคุณไม่ได้หลงอำนาจมันก็หลงอำนาจเหมือนกันแหละครับเพราะตอนที่อะไรครับตอนที่ฝั่งนู้นบอกก็หาว่าเป็นเสื้อแดงมั่งเป็นอะไรมั่งแต่ตอนนี้คุณเข้ามาเป็นรัฐบาลแทนที่วันนี้เฮ้ยเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาออกมาท้วงติงนโยบายเขาออกมาทำอะไรคุณก็ไปหาว่าเขาเป็นด้อมส้ม คุณก็หาว่าเขาไปเป็นสลิม นะครับเป็นสลิมเฟสสองมั่งเป็นด้อมส้มมั่งนะครับ อย่างนี้แหละครับมันก็เหมือนกันแหละครับวันนี้ก่อนที่คุณจะพูดอะไรคุณหันกลับไปดูตัวเองว่าตัวคุณน่ะทำดีแล้วหรือยังพรรคของคุณทำดีแล้วหรือยัง เลิกโกหกประชาชนได้ยังเลิกโกหลอกลวงประชาชนได้ยัง ทำตามที่คำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนได้หรือยัง ถามแค่นี้แหละครับ เพราะพรรคของคุณวันนี้ประชาชนอย่างผมบอกเลยครับว่าพรรคของคุณนะครับพรรคเพื่อไทยคือพรรคที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนจริงหรือเปล่า พรรคที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนจริงหรือเปล่าพรรคที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนจริงหรือเปล่าพรรคที่ทรยศประชาชนจริงหรือเปล่าพรรคที่หักหลังประชาชนจริงหรือเปล่าสิ่งที่ผมพูดนี่จริงไหม คุณลองบอกมาสิอยากจะถามว่าช่วงนั้นท่านหายไปไหนนะครับ ติหลงยุคหรือไม่กลับกันเมื่อเป็นรัฐบาลก็ต้องมาจากการเลือกตั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำกลับมาออกมากล่าวหา อยู่บ่อยครั้งสิ่งที่นายสุทธิสิทธิชัยหยุ่นพยายามกล่าวหาว่ารัฐบาลชุดนี้หลงอำนาจไม่ฟังเสียงคนเห็นต่างไม่เป็นไปตามความจริงรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนวันนี้รัฐบาลบริหารบ้านเมืองมาได้สองเดือนมีผลงานให้ประชาชนสัมผัสได้โดยการทำนโยบายต่างๆที่รับฟังเสียงท้วงติงจากทุกภาคส่วนนายพร้อมพงษ์กล่าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณบอกว่ารัฐบาลนี้มาจากประชาชนแน่ใจเหรอครับ รัฐบาลที่มาเนี่ยที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยเพราะการหักหลังประชาชนหรือเปล่าเพราะการทรยศประชาชนหรือเปล่าเพราะไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้ประชาชนหรือเปล่าเพราะไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนหรือเปล่าไปเป็นนั่งร้านให้กับไอ้นี่หรือเปล่าเพราะอะไรครับหรือคุณจะบอกว่าตอนที่คุณหาเสียงคุณพูดชัดเจนว่าวันนี้ถ้าคุณได้มาคุณได้เป็นสส คุณได้เข้ามาในสภาแล้วคุณจะไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐคุณจะไปจับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติคุณจะไปจับมือกับพรรคสองลุง คุณบอกกับประชาชนแบบนี้หรือเปล่าตอนที่คุณหาเสียง หรือคุณพูดกับประชาชนว่าไงคุณพูดกับประชาชนว่านะครับ คุณจะไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐคุณไม่จับจะจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติ คุณจะไม่จับมือกับสองลุง ถูกต้องหรือเปล่าครับ แต่ตอนที่คุณเข้ามา คุณไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐคุณจับมือกับรวมไทยสร้างชาติคุณจับมือกับสองลุง เพื่อให้ตัวคุณเป็นรัฐบาลเพื่อให้ตัวคุณมาได้มีอำนาจแบบนี้เนี่ยเขาไม่เรียกว่าโกหกประชาชนแล้วเขาเรียกว่าอะไรครับ นี่คือคำนี่คือสิ่งที่คุณ พูดกับประชาชนแล้วคุณไม่ทำตามคำพูดของตัวเอง คุณไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเท่าคุณเท่ากับคุณตบัดสัตว์ต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนทะเลาะทรยศประชาชนใช่หรือเปล่าครับ หรือคุณจะเถียงว่าคุณว่าคุณไม่ได้พูดเลยนะครับว่าคุณจะไม่ไปจับมือสองคุณพูดชัดเจนนะ มีลุงมียังไงก็ไม่ไปจับมือสองลุงนะครับปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สว แล้วเป็นไงครับทุกวันนี้ ไปรวมกับสองปอไปรวมกับสามปอ ไปรวมกับพรรคการเมืองเดิมซึ่งผมถามหน่อยนะครับตอนเลือกตั้งคุณกล้าหรือเปล่าว่าคุณจะไปจับมือขั้วกับรัฐบาลเดิม คุณไม่ได้บอกนี่ว่าคุณจะไปจับมือกับขั้วรัฐบาลเดิมคุณบอกว่าคุณจะล้มอำนาจรัฐประหารแล้ววันนี้คุณทำหรือคุณไปเป็นนั่งร้านให้รัฐประหารมีอำนาจต่อ นี่คือสิ่งที่ประชาชนก็พูดถึงครับ นี่คือสิ่งที่ประชาชนก็พูดครับหรือวันนี้ตัวคุณนะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เป็นสุนัขรับใช้เผด็จการไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ยังงงอยู่นะครับเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คุณจะทำตัวเหมือนกับพวกเผด็จการเข้าไปทุกที ใครที่เห็นต่างคุณก็ว่าเป็นด้อมส้ม เป็นสลิ่ม พูดได้แค่นี้นะครับแต่ไม่เคยเอาข้อมูลมาชี้แจงเอาข้อมูลมาให้ประชาชนรู้เลย นะครับ นายพร้อมพงษ์กล่าวต่อว่าสำหรับนโยบายแจกเงินดิจิตอลก็เช่นเดียวกันที่มีที่มีฝ่ายค้านนะครับฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลเนี่ยที่ดาหน้าออกมากล่าวหานโยบายไม่ตรงปกเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนแล้วแล้วจะมาบอกว่าไม่รับฟังความคิดเห็นต่างได้อย่างไรทั้งนี้หลักหลักการสำคัญในการแจกเงินดิจิตอลก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งยังคงเหมือนเดิมแต่มีการปรับคำทักท้วงให้เหมาะสมซึ่งเรียกว่ารับฟังความเห็นต่างในระบอบประชาธิปไตยต้องบอกก่อนนะครับนโยบายนี้เป็นนโยบายที่คิดมาแบบชุยๆคิดมาไม่รอบคอบคิดมาเพื่อหาเสียงเท่านั้น คุณบอกหรือเปล่าครับตอนที่คุณหาเสียงเนี่ยคุณพูดหรือเปล่าครับว่านโยบายนี้คุณจะไปกู้มาแจก คุณพูดหรือเปล่าครับ นะครับแน่นอนครับตอนนี้ที่เขาออกมาท้วงติงก็คือเขาไม่ต้องการให้คุณกู้มาแจก และสิ่งที่ตอนนี้ที่เขาออกมาท้วงติงทั้งหมดเพราะคุณทำตามไม่ได้ตามนโยบายที่คุณหาเสียงไว้ เพราะตอนที่คุณหาเสียงคุณบอกว่าคุณจะไม่กู้สักบาทหนึ่งคุณจะบริหารงบประมาณแต่วันนี้คุณกำลังจะกู้มาแจก นี่คือประเด็นที่เขาออกมาคัดค้านเขาออกมาคัดค้านเรื่องของการกู้มาแจกเพราะทุกคนเขารักประเทศเขาไม่ต้องการให้ประเทศสู่ภาวะวิกฤต เขาไม่ต้องการให้ประเทศลงเหวเขาไม่ต้องการให้ประเทศสู่หายนะเพราะตอนนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับกู้เอาไว้เยอะแล้ว จี ดี พี เอ้ยหนี้สาธารณะเนี่ยก็สูงมากพออยู่แล้ว แล้วคิดดูทุกวันนี้นะครับตั้งงบประมาณจ่ายจ่ายหนี้แค่ปีละแสนล้านต้องจ่ายคืนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะครับ เป็นหนี้อยู่สิบสองล้านล้านตอนนี้ต้องจ่ายคืนนะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเพราะตั้งคืนได้แค่ปีละหนึ่งแสนล้านแล้วคุณจะกู้มาเพิ่มอีกห้าแสนล้านในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นอะไรเลย และจะบอกว่าเฮ้ยจะเป็นการเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจผมถามหน่อยครับรัฐบาลเพื่อไทยไม่มีสมองในการคิดวิธีการอื่นที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากการกู้มาแจกเหรอครับ การกู้มาแจกนี่คือดีที่สุดแล้วใช่ไหมที่รัฐบาลรัฐบาลคิดได้ ถ้าวันนี้คุณนโยบายของคุณไม่ได้กู้มาแจกแล้วบริหารงบประมาณได้นะไม่มีคนออกมาทักท้วงหรอกครับแต่ที่เขาทักท้วงพวกคุณจะกู้มาแจก ใครล่ะครับจะยอมให้ประเทศตัวเองชิบหายอ่ะครับใครจะยอมล่ะครับให้ประเทศตัวเองลงเหวอ่ะใครจะยอมล่ะครับถ้าเห็นรัฐบาลจะนำพาประเทศสู่หายนะใครจะยอมครับถามหน่อย นายพร้อมพงษ์ยังกล่าวอีกด้วยว่าสิ่งที่นายสุทธิชัยเนี่ยสื่อสารจึงมองได้ว่าเป็นการพยายามที่จะชี้นำสังคมอย่างมีอคติมุ่งหวังดิสเครดิตด้อยค่ารัฐบาลสื่อสารมวลชนต้องเสนอข่าวอย่างเป็นกลางและสร้างสรรค์อย่าเอาอคติส่วนตัวที่ไม่ชอบพรรคหรือไม่รักรัฐบาลแบกความไม่พอใจผู้นำในอดีตมาทำลายหักความเป็นกลางของสื่อ บ้านเมืองวันนี้บอบช้ำแตกแยกมามากพอแล้วประชาชนลำบากยากจนประเทศเสียหายถึงเวลารักษาเยียวยานายสิทธิชัยควรหันมาปองดองสมานฉันท์และสื่อเพื่อให้เกิดความสามัคคี ติเพื่อก่อตรวจสอบเพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริงก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้คุณสุทธิชัยเนี่ยอาจจะเป็นสื่อผมไม่รู้แต่ผมไม่ใช่สื่อนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ใช่สื่อ อ่าผมไม่ใช่นักข่าวและผมไม่ใช่สื่อผมคือประชาชนคนหนึ่ง ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาลและออกมาวิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง นะครับที่ทำไม่ถูกต้อง ในความคิดของผมส่วนใครจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่อันนี้มันเป็นสิทธิเสรีภาพที่ผมสามารถผม เห็นข่าวผมก็สามารถที่จะเอาข่าวเนี่ยมาวิเคราะห์ในมุมมองของผมได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่า ก่อนที่คุณเนี่ยจะบอกให้คนอื่นเขาสมานฉันท์นะคุณไปบอกพรรคของตัวคุณเองก่อนก่อนดีกว่าไหม เพราะวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่มาขัดขวางนโยบายของพวกคุณคุณจะว่าเขาเป็นด้อมส้มมั่งเป็นสลิ่มมั่งเป็นไอ้นู่นมั่งเป็นไอ้นี่มั่งพวกคุณไปด้อยค่าเขาเองไปด้อยค่าเขาก่อนเขาก็สวนกลับแค่แค่นั้นเอง เพราะพวกคุณทำตัวแบบนี้ไง แล้วจะบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่คนหลงอำนาจเหรอก็แบบนี้คือคนหลงอำนาจนะครับขอให้นายสิทธิชัยหยุดได้แล้วกับการอาฆาตมาตแค้นในอดีต เพราะสิ่งเหล่านี้นั้นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในส่วนรวมวันนี้รัฐบาลมีพรรคร่วมสิบเอ็ดพรรคสามร้อยสิบสี่เสียงและเพื่อไทยมีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเดินหน้าทำงานร่วมกันและท่านกลับกล่าวหาว่าหลงอำนาจอยากรู้ว่านายสุทธิชัยเนี่ยเอาส่วนไหนคิดนายพร้อมพงษ์กล่าวอันนี้เป็นเรื่องที่คุณคุณพร้อมพงษ์เนี่ยนะครับก็มีความคิดกับคุณสุทธิชัยแต่ผมก็อยากจะบอกกับคุณ คุณพร้อมพงษ์นะครับ ว่าคุณพร้อมพงษ์เนี่ยจำคำพูดของพรรคตัวเองไม่ได้หรอครับ จำคำพูดตอนที่หาเสียงกับพรรคตัวเองไม่ได้เลยครับ ว่าคุณพูดอะไรเอาไว้คุณบอกคุณจะไม่จับมือ กับพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติแต่วันนี้นะครับตอนที่คุณหาเสียงคุณบอกว่าคุณจะล้มเผด็จการนะครับจะหยุดอำนาจเผด็จการจะหยุดอำนาจรัฐประหารแต่วันนี้คุณกลับไปจับมือกับรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยเข้าไปเป็นนั่งร้านแล้วมาเป็นรัฐบาลแล้วคุณจะคิดให้ประชาชน ทำตามที่คุณบอกทำตามที่คุณต้องการ และตอนนี้นโยบายของคุณบางนโยบายกำลังจะทำให้ประเทศสู่หายนะประเทศสู่ภาวะวิกฤตประเทศกำลังไปสู่ลงเหว แล้วจะไม่ให้ออกมาพูดไม่ให้ออกมาบอกนะครับ ไม่ใช่ครับอย่าอ้างครับวันนี้ถ้าคุณอ้างเรื่องของการเลือกตั้งคุณลองไปดูว่าผลของการเลือกตั้งคืออะไร ตอนที่คุณหาเสียงเอาไว้ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณจะไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐคุณจับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติคุณจับมือกับขั้วอำนาจเดิมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าประชาชนจะเลือกคุณเข้ามาเป็นรัฐบาลไหม แต่เพราะคุณไปโกหกประชาชนคุณไปหลอกลวงประชาชนคุณไปให้นโยบายนะครับที่ทำไม่ได้นโยบายที่คิดมาช่วยๆแล้วไปหลอกให้ประชาชนมาลงคะแนนเสียงให้คุณคุณไม่ละอายใจมั้งเลยครับ ผมถามเลยนะครับคุณน่าจะละอายใจมั้งนะครับ ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเท่ากับตบัดสัตย์ต่อประชาชนเท่ากับหักหลังประชาชนเท่ากับทรยศประชาชนและผมถามเลยนะครับ คนที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคนที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนพรรคการเมืองที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนพรรคการเมืองที่ทรยศประชาชนนักพรรคการเมืองที่หักหลังประชาชนจะให้ประชาชนอย่างผมไว้ใจพวกคุณอีกเหรอครับเชื่อใจพวกคุณอีกเหรอครับ ประชาชนอย่างผมไม่ได้ควายนะครับผมกินข้าวครับไม่ได้กินหญ้า ที่ใช้คุณหลอกแล้วหลอกอีกนะครับโกหกแล้วโกหกอีกหลอกลวงแล้วหลอกลวงอีก คิดดูแล้วกันนะจะเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ใช้วิธีโกหกหลอกลวงประชาชน พูดอย่างทำอย่าง พอถึงนโยบายแจกเงินดิจิตอลโอ้ยเราคิดมาอย่างดีเราคิดมาอย่างรอบคอบเราคิดมาแล้วนะครับโอ้เราคิดใหญ่ทำเป็น อ่ารับประกันได้นโยบายนี้ไม่มีต้องกู้แม้แต่บาทเดียวแต่ถึงวันนี้ออกพรบเงินกู้ แล้วพอทุกคนเขาออกมาทักท้วง หาว่าเขาไม่ชอบรัฐบาลหาว่าเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลโถ พวกคุณนั่นแหละ พวกโกหกหลอกลวง พวกไม่ทำตามคำพูดของประชาชนจะให้ประชาชนเชื่อได้ยังไงถามหน่อยเถอะครับ ถ้าคุณมีสมองก็ลองคิดดูนะครับว่าคุณโกหกประชาชนอะไรไว้บ้างคุณหลอกลวงประชาชนอะไรไว้ไว้บ้าง มีแต่ประชาชนที่เป็นที่เป็นยิ่งกว่าควายเท่านั้นแหละที่จะเชื่อพวกคุณเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าควายเนี่ยเวลามันเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับสมมติมันเดินไปชนตอ รับประกันได้มันวนกลับมาที่เดิมมันจะไม่เดินชนตอมันจะเดินหลบ เหมือนกันครับถ้าประชาชนวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยหลอกแล้วหลอกอีกนะครับ ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนหักหลังประชาชนทรยศประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนถึงตอนนี้ ตอนหาเสียงบอกว่าจะไม่กู้แต่ตอนนี้มากู้ถ้าประชาชนยังเชื่อผมว่ายิ่งกว่าควายอีกตอนนี้ หลอกแล้วหลอกอีกอ่ะ หลอกยิ่งกว่าผีอีกพรรคพรรคพรรคเพื่อไทยรัฐบาลตอนนี้บอกได้เลยครับ แน่จริงทำนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตให้ได้โดยไม่ต้องกู้ดิครับทำตามคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนครับคุณพร้อมพงษ์ฝากเอาไว้นะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ขอตอบโต้คุณเหมือนกัน เพราะว่าคุณเองครับบอกได้เลยครับว่าไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดต